Number two, six tables downstairs. Number three, about seven tables outside. Number four, one waiters, one waiters ขี้เหนียวเนาะใช้ one waiter คนเดียวเอง ต่อไป number five, four waitresses พนักงานเสิร์ฟหญิงสี่คนนะฮะแล้ว waiter เท่าไหร่ คนเดียวพอ อ่า ต่อไปค่ะ number six, four chefs โอเค อ่ะ เราไปเช็คกันที่ tape script อ่า มาดูเลย เดี๋ยวครูกอแป๊บหนึ่ง
Listen and write the numbers.
พูดตามนะคะ คราวนี้พูดตามดัง ๆ เลย
How big is the restaurant?
Restaurant เอ่อให้ดีนะ
four A.
เอาใหม่นะคะ
Alison.
เอาใหม่นะคะ
Listen and write the numbers. How big is the restaurant?
เอ่อ how big is the restaurant? อ่า restaurant ไม่ใช่ restaurant นะคะ คนไทยเรียก restaurant ถูกไหมคะ ถามว่า how big is the restaurant? ร้านอาหารนี้ใหญ่แค่ไหนอย่างไรประมาณนี้นะคะ อ้าว ดูต่อไปเลยค่ะ อาริสันตอบว่า
Well, there are twenty tables downstairs.
Where ต่อนะคะ
And then there are six tables upstairs.
อ่า ต่อไปนะคะ
That's the no smoking area.
No smoking area หรือ non smoking area ก็คือตรงนี้ไม่มีที่สำหรับสูบบุหรี่นะคะ ไม่มีที่สำหรับสูบบุหรี่นะคะ
And in the summer there are about seven tables outside.
แต่ช่วงฤดูร้อนอาจะมีโต๊ะอยู่ด้านนอก seven table เจ็ดโต๊ะด้วยกันนะคะ
So it's quite big.
It's quite big มันค่อนข้างใหญ่นะคะ ต่อไป Interviewer คือ interview สัมภาษณ์ interviewer ผู้สัมภาษณ์จำไม่ได้จำไม่ได้จดค่ะ interviewer ผู้สัมภาษณ์อ่ะผู้สัมภาษณ์ก็ถามต่อนะคะอ่ะให้จดก่อนเร็ว จดแล้วเงยหน้าเร็วเลย เร็วเลย interviewer interviewer interview สัมภาษณ์ interviewer ผู้สัมภาษณ์อ้าวถามต่อนะคะ
How many waiters and waitresses are there?
สมมุติว่าได้นะคะ ต่อเลยนะ ได้ยังคะ ได้แล้ว ง่วงนอนหรือไงอ้าวอาเลสันตอบว่า
There's one waiter.
There's one waiter.
His name's Radek.
ชื่อของเขา Radek his เป็นคำ possessive adjective จำได้ไหม ทำแบบฝึกหัดหน้าแปดไปหรือยัง ทำแล้วจำได้ไหม จำไม่ค่อยได้ เพราะไม่ได้คิดเอง ถ้าคิดเองจำได้อ่ะต่อไปค่ะ
And he's Polish.
And he's Polish. What his nationality? Nationality คืออะไร สัญชาติอะไรคะ Polish. uh, where does where does he come from? Poland. Good job. Ah, he comes from Poland, so his nationality is Polish. Okay? Okay? Okay. ต่อไป ไม่ค่อยยอมตอบ อ่ะ ไปค่ะ
And then there are four waitresses.
เอ่อ waitresses waitresses เอ่อ waitresses ก็ได้ waitresses waitress เติม es ออก waitresses waitresses อ่า ได้นะคะ ต่อไป มีสี่คนมาจากไหนกันบ้าง
One is from South Africa.
One South Africa มาจากแอฟริกาใต้หนึ่งคน
And her name's Claire.
And her name's Claire. ชื่อ Claire her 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 ก็เป็นคำ possessive adjective คำที่แสดงความเป็นเจ้าของ her name her เอาวางไว้หน้าคำนาม ต่อไป ไม่รู้เก็ตไหม ไปนะคะ
And then there's Victoria. She's
And then there's Victoria อีกคนชื่อ Victoria.
from Australia.
She's from Australia มาจากประเทศออสเตรเลีย ต่อไป
And Laura and me.
และลอล่าแล้วก็ตัวฉันต่อไปค่ะ
And then there are four chefs.
And then there are four chefs แล้วก็มีเชฟสี่คน ครบไหมคะ ดูสิ ครบนะคะ อ่ะ เรียบร้อย นี่คือให้นักเรียนได้เห็นด้วยว่าคำที่เขาใช้ใช้อย่างไรนะคะเอาทีนี้ให้ดูดูภาพ ดูภาพหน้า สิบสอง ค่ะ ภาพเดิม หน้า สิบสอง มีอะไรบ้างบนโต๊ะนี้ What are there on the table? เราไปดูนะคะ มีขอดูภาพในหนังสือค่ะ อ่ะ มีอะไรบ้างคะ มีอ่ะอ่า ashtray ก่อน ashtray พูดว่า พูดว่า เร็ว There's an อะไรล่ะ พูดเร็ว เร็ว ashtray in อ่าขอโทษ ขอโทษ กลับไปที่สไลด์แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งอ่ะ ดูใน workbook ค่ะ นี่ ดูใน workbook นะคะ นักเรียนจะได้ไปทำมาก่อนล่วงหน้า ให้บรรยาย นั้น picture A กับ picture A picture B จะมีสิ่งที่แตกต่างกัน นักเรียนดูนะคะ นี่คือ picture A แต่ว่าเดี๋ยวเราดู picture B ด้วย เห็นไหมคะ มันมีสิ่งที่แตกต่างกันและเหมือนกัน เห็นหรือยังคะ เห็นแล้ว อันบนมีมีเมนูไหม ไม่มี อันล่างมีแก้วแก้วไวน์ไหมคะ ไม่มี เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาบรรยายสิ่งที่ไม่เหมือนกัน อ้าวดูนะคะ ตัวอย่างเขาให้มาค่ะ example uh, there is an ashtray in picture A. There isn't an ashtray in picture B. Picture A มีรูป A มีที่เขี่ยบุหรี่แต่รูป B ไม่มีที่เขี่ยบุหรี่จะให้นักเรียนฝึกการใช้ there is กับของหนึ่งสิ่ง ถ้าไม่มี there isn't เข้าใจไหมคะ อ่า เข้าใจนะคะอ่าไปดูที่สไลด์ ให้ดูตัวอย่างนะคะ Describe the restaurant บรรยายร้านอาหารนะคะ Exercise. Write the singular or plural in the box. อันนี้นักเรียนทำแล้วใช่ไหมใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นเขาให้ bottles เติม s มาเป็น plural ใช่ไหมคะ ให้นักเรียนเขียนอะไร singular เพราะฉะนั้น singular bottle ยังไง ไม่มี s ก็ใส่ลงไปได้ไหมคะ ได้ match พหูพจน์ของมันคืออะไรเอ่ย matches ได้ไหมคะ ได้ แล้วก็ทำทำบรรยายที่ให้มาได้ไหมคะ ที่ที่ดูตัวอย่างเมื่อกี้นี้นะคะ พอดีจะหมดเวลาครูก็เลยรีบนิดหนึ่งให้ดูตัวอย่างแป๊บหนึ่งอ่าสมมุติอันนี้ อันนี้ค่ะ There's an ashtray in picture A but there isn't an ashtray in picture B ก็จะเขียนมานะคะ อันนี้เขียนลงสมุดค่ะ เขียนลงสมุดนะคะ อันที่สอง There's a bottle of beer in picture A ในภาพ A มีขวดเบียร์ but แต่ there isn't a bottle of beer in picture B เอาเขียนสักห้าอย่างแล้วกัน เพราะว่าถ้าเขียนอะไรก็ได้ห้าอย่างที่มันแตกต่างกันได้ไหมคะ อ่ะได้นะคะ ครั้งหน้าเราก็จะพบกันในเรื่องของบทต่อไปเรื่องของ people at work นะ ส่งงานนะคะ ไม่งั้นงานจะเยอะมาก ๆ เลยค่ะ วันนี้หมดเวลาค่ะ พบกันใหม่ค่ะ See you again next time. Bye.